เหรียญปิดตาธนาคารกรุงเทพปี2523นะครับจะสร้างกันด้วย2พิมพ์พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับแล้วก็มีเนื้อเงินกับเนื้อทองแดงนะครับองค์ที่นำมาให้ชมตอนนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ สร้าง20องค์นะครับจะตอกโค้ดตอเต่านะครับและด้านหลังจะเป็นหลังเรียบโดยเนื้อเงินจะ มี รอยจานหลวงปู่โต๊ะทุกองค์นะครับสร้าง20องค์นะครับและจะมีเสี้ยนเต็มเลยนะครับอันนี้เป็นรูปโค้ดตอเต่านะครับเนื้อเงินจะตอกโค้ดตอเต่าอยู่ใต้เท้านะครับ ต่อไปเป็นพิมพ์เล็กนะครับก็สร้าง20องค์เหมือนกันนะครับเนื้อเงินนะครับจะเป็นโค้ดตอเต่าเหมือนกันจะตอกทางเข่าขวานะครับแล้วก็มีจานหลวงปู่โต๊ะ20องค์เหมือนกันตัวนะนะครับ ส่วนเนื้อทองแดงพิมพ์ใหญ่นะครับจะตอกโค้ดเป็นตัวนะทางซ้ายมือนะครับสร้างกัน 2,000 องค์นะครับด้านหลังก็เป็นหลังเรียบ ส่วนใหญ่จะไม่มีรอยจานนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นพิมพ์เล็กก็สร้าง 2,000 องค์เช่นกันนะครับจะตอกโค้ดตัวนะทางซ้ายมือเช่นกันนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังเรียบเช่นกันนะครับโดยเหรียญปิดตาธนาคารกรุงเทพที่เป็นด้านหลังเป็นหลังเรียบจะออกที่วัดประดู่ฉิมพีนะครับโดยเนื้อเงินสร้าง 20 องค์ทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กส่วนเนื้อทองแดงสร้างทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กอย่างละ 2,000 องค์นะครับและก็จะยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ธนาคารกรุงเทพขออนุญาตจัดสร้างเพื่อแจก ลูกค้าที่ธนาคารกรุงเทพก็ตามรูปนะครับเป็นเหรียญปิดตาธนาคารกรุงเทพเช่นกันนะครับแต่จะมีห่วงนะครับแล้วก็ด้านหลังจะมีตา แต่จะไม่ได้ตอกโค้ดนะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกให้นะครับไว้แจกที่ธนาคารกรุงเทพนะครับ